กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่
เรียกชื่อหน่วยงานก สล.ไม่เสื่อมคลาย
8 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2564 นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชัยนาทและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
กิจกรรมที่สำนักงานเข้าร่วมกับจังหวัดชัยนาทดังนี้ 1.
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดชัยนาทและลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์จำนวน
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี พันธกิจที่เรามี
7 แห่ง
ครบถ้วนที่มวลมิตร
ประกอบกิจการรีสอร์ท 2 แห่ง ประกอบกิจการฟาร์มหมู 2 แห่งและประกอบกิจการฟาร์มไก่
ภารกิจเราสำคัญ
3 แห่ง ลูกจ้างผ่านการตรวจทั้งหมด 27คนเป็นชาย 9 คน
การทำงานต้องปลอดภัย
เป็นหญิง 18 คน พบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจำนวน
สุจริตและโปร่งใส
1 แห่ง
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป
มีเครือข่ายร่วมกัน
2. ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดชัยนาทครั้งที่
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
1/2564 เพื่อรับทราบคำสั่งและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
และโครงการพัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
โดยมีนายณัฐีมนติวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการประชุม
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
3. กลุ่มงานบริหารได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมอบรมโครืงการพัฒนาการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
อง
ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ โรงแรมแฟนตาซีรีสอร์ท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท มีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมการอบรม โดยมีนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการเปิดการอบรม และให้เกียรติบรรยายพิเศษหัวข้อแนวทางการยกระดับพัฒนาการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดชัยนาท 4. ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทร่วมพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดชัยนาทเพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณ 2564 ที่จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดชัยนาท ณ โรงแรมมนตรีโฮเทลชัยนาท โดยมีนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธีเปิด ภารกิจของสำนักงานตามแผนปฏิบัติการในรอบสัปดาห์ดังนี้ 1. กลุ่มงานสวัสดิการได้รับมอบหมายให้ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้าง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 2 แห่ง ณ สถานที่ก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งชุมชนหัวรอ ลูกจ้างผ่านการตรวจทั้งหมด 58 ราย เป็นชาย 35 ราย เป็นหญิง 23 ราย พบนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน 2554 2. กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับมอบหมายให้เข้าส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพแรงงานหญิง ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยการมอบสื่อประชาสัมพันธ์ ถุงเก็บน้ำนม ผ้าคลุมบีบน้ำนม กระติกเก็บความเย็นสำหรับเก็บน้ำนมจำนวน 1 แห่ง คือบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชนสาขาชัยนาท ประกอบกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร ตั้งอยู่เลขที่ 798 หมู่ 5 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท มีลูกจ้างหญิงใช้บริการมุมนมแม่จำนวน 5 ราย 3. สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้จัดการประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีงบประมาณ 2564 จากสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมจำนวน 1 แห่ง คือบริษัทเอกขีดชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทมจำกัด โดยมีนางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทเป็นประธานคณะทำงาน และมีคณะทำงานประกอบด้วยประกันสังคมจังหวัดชัยนาท ผู้แทนจากสถานประกอบกิจการและข้าราชการของสำนักงาน เข้าร่วมประชุมรวม 10 ราย 4. เจ้าหน้าที่กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมอบรมโครงการสร้างการรับรู้เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ภารกิจกองทุนความปลอดภัย ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายเกิดไกรนาสมยนต์ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการเปิดการอบรม สุดท้ายนี้ขอสรุปสถานการณ์ด้านการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชัยนาท ณ วันที่ 11 มีนาคม 2564 ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมจำนวน 11 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้วทั้ง 11 ราย ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เป็นระยะเวลา 15 วัน สสค.ชัยนาท คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสื่อสารต่ออุดมการณ์